ครับชื่อเจ้าภาพเข้าถวายปัจจัยบางสกุลชุดแรกก็จะเป็นลูกหลานของคุณพ่อเชิญงามประมวล ขอเชิญคุณอนุยามาราศีคุณปฏิพัฒน์งามประมวลคุณรัตนางามประมวล
นนนนน
ชยานิงามประมวลครับ
สี่คนสี่คนเดินสี่รูปสี่รูป
ถ้าซองเลยก็รอชุดที่สอง
ดักเลยสิเนี่ย มือการรถลงพองเด้อ
นั่งก่อน
นั่งรอ
นั่งก่อนเดี๋ยวเพิ่งลุก เป็น
ทักบอก
กราบที่นี่ กราบที่นี่ กราบป้องกันมันจะได้ดูสวยงาม ลุกขึ้นมาได้
ลุกเลย
มันยกเก้าอี้มาตั้งเพื่อจะแก้มันเจียเอาเก้าอี้มานั่งข้างหน้าเนี่ย
ลุกเร็วลุกกลับมาที่เดิม
จะได้เริ่มคุยเนาะคุยแต่ว่าเอาไอ้พงเกมด สภาพนี่คือหนึ่งบ่
จะมีชุด
เดี๋ยวคัดค่อยๆเดี๋ยว ปกติตั้งเก้าอี้ตั้งเพื่อเพิ่งจะแก้มันเจียนะตั้ง
เก้าอี้ต่อไป
นั่นแหละเพื่อคุย นั่นคุยแล้วจะภาพ นั่นแหละเพื่อพงจะแก้มันเจียนะ อ้อยมึงคุยบางทีมันสะดวก ลงคุยกับพวกน้อยยมคุยกับอีมีปัญหาเต้
ชุดต่อไปครับเรียนเชิญคุณประจักษ์ว่าแควน
มันมีชุดเดียวสี่คนก็จะเดินยากนะใส่เก้าอี้เข้าไป
คุณบำเหน็จยิ่งสุขครับเรียนเชิญ คุณพ่อเชื่อมเพชรเชียงรำเรียนเชิญ
ดึงเก้าอี้ถอยออกมาอีกทีบนนี้ เพราะว่ามันเดินยากดึงเก้าอี้ถอยออกมาแค่นั้นแหละ เพราะว่ามัน
พ่อสังวานหงทอง เรียนเชิญ
เพื่อผมในจ้านะบันคุยตุกเราตัวน้อยตัวน้องตุก
พ่อสวัสดิ์บุตรน้ำเพชร เรียนเชิญ คุณพ่อบุตรเพชรโรคา มีอีกไหมครับท่านที่ ยังไม่ถวาย
หมดเลยวะ มือขัดรถลูกตาพองเด้อขัดรถ ขัดรถลูกตาพองสบายคน